ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้แอดจะมาลงลาวพัฒนาของแอดเนาะค่ะ อ่าส่วนของน้องตากับเซียนสารคามลงแล้วอยู่ในคลิปเดียวกันเนาะค่ะ นะคะ ของแอดจะลง <coughs> ขออภัยค่ะนะคะ ของแอดจะลงเดียวเนาะค่ะ นะคะ ของแอดจะลงเดียวเพราะว่าอ่า จะได้ลงสามน้อยมัดร่วมต่อเลยเนาะค่ะเมื่อวานนี่สามน้อยมัดร่วมเข่า อ่าของเซียนสารคามเขาศูนย์แปดอยู่สองครั้งเนาะพี่น้องขออนุญาตเว้าแกมกันถาเวลานิดนึงเนาะค่ะเพราะว่าของแอดมันมันบ่ได้รีวิว <laughs> เลขมันบ่ได้เข้านะคะ อ่า สำหรับอ่าสามน้อยมัดรวมของแอดเข้าอยู่ที่ เจ็ดห้าของน้อยแรกเนาะค่ะของเพิ่นผลออกห้าเจ็ดของแอดเป็นตัวกลับเนาะค่ะ เจ็ดห้าแล้วก็ไปเข้าหกห้าของ วี ไอ พี ตรงๆเนาะค่ะ ก็ดีใจนำผู้ติดตามแต่ว่ามันไกลจักหน่อยอ่าแผลแรกของพิเศษลางก็ยังไคอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะก็อยากให้พี่ให้น้องได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ ก็ ขี้ฟ้ากำลังมืดขึ้นมาพี่น้อง แอดจะลงเลขทันบ่นะคะมื้อนี้เนาะค่ะแอดย้านฝนมาแล้วย้านเน็ตมีปัญหาเนาะค่ะ ก็จะล้วนจักหน่อยถ้ามีฟ้ามีฝนนะคะ ถือว่าฟ้าวสุดแล้วมื้อนี้จริงๆเราต้องไปโรงพยาบาลนะคะก็ ทางบ้านบ่ทันแล้วงานบ่ทันเรียบร้อยนะคะ ผัดไปใหม่บ่แม่นมื้อนัดเนาะค่ะ เจตนาจะไปซื่อๆนะคะ กะ สำหรับแนวทางของแอดมื้อนี้เนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนาเนาะพี่น้องงวดที่แล้วหลุดงวดก่อนน่ะเข้าศูนย์เก้าพี่น้อง อ่าสูตรลาวพัฒนาเป็นสูตรที่เฮ็ดยากนะคะ ของแอดมันเคยเข้า หางวดติดมาอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่า ถ้าได้เข้าก็เข้ารัวๆเนาะค่ะถ้าหลุดก็หลุดพอสมควรพี่น้องใช้วิจารณญาณในการอ่าเลือกซื้อเด้อค่ะนะคะ เพราะว่าแอดเองก็บ่รู้คือกันแอดก็เฮ็ดให้ดีที่สุดแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะนะคะ เฮาก็พยายามให้ดีที่สุดแต่ว่า อ่าตัวเลขมันมีเข้ามีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดได้เนาะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นให้พี่ให้น้องใช้วิจารณญาณหลายๆเนาะค่ะ นะคะเมื่อวานนี้ก็ ฮานอยถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ค่ะแอดก็เว้าลงช่อง YouTube จั่งซี้ล่ะ เมื่อวานที่ว่าเลขแอดฝันเนาะค่ะฝันเห็นพ่อกับแม่เพิ่นอุ้ม อุ้มลูกอิหยังก็บ่รู้เป็นกล่องกลมๆมาให้ คือแอดก็ตีเป็นศูนย์นั่นล่ะค่ะเพราะว่ากล่องมันต้องเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ แอดตีศูนย์สองมันไปออก วี พี ไหมค่ะเมื่อวานศูนย์สองเนาะค่ะ ไปไกลโพดเนาะพี่น้องอย่างที่หลายจะอยู่ที่อ่าพิเศษกับปกติก็ยังพอจะได้ ได้ทุนไปสู่อีกสองสองน้อยที่เหลือเนาะค่ะ ถ้าเป็นไปได้แอดจะเข้าพิเศษก่อนพี่น้องอยากให้เข้าเลยบนล่างก่อน อย่างน้อยพี่น้องก็จะได้หักทุนไว้กับกำไรนิดหน่อยก็ยังได้เอากำไรไปสู่เนาะค่ะ ไปแลกหลายๆ พี่น้องนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะแอดจะพยายาม ให้มันเข้านั่นล่ะแต่ว่ามันกับ มันอยู่ที่ดวงนำเนาะพี่น้องนะคะดวงแอดนำนี่ดวงพี่น้องนำ นะคะ ดวงแอดนำดวงพี่น้องนำนะคะ ออกที่ดวงนะพี่น้องเนาะ นะคะ ลาวพัฒนา ดวงห้าสิบ สูตรห้าสิบ นะคะ พี่น้อง อยากถือแอดก็อยากถือคือกันเนาะค่ะ เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ แอดซื้อบ่ได้แนวทางกับของก็ได้เนาะค่ะ ให้พี่น้องถือโลดเด้อค่ะ วางตัวใดก็ให้เข้ารัวๆนะคะ อากาศแปรปรวนบ่พี่น้องว่า แอดจะเอิ้นว่าแปรปรวนโลดดอก เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝนมานะคะ ดีอย่างแต่บ่มีหนาวเนาะค่ะ นะคะ เด่นที่ แปดกับสามเนาะค่ะ เด่นที่แปดกับสาม ขออนุญาต อ่า เขียน อ่า สื่อลงทางใต้ก่อนเนาะพี่น้อง จังจะไปรัวๆนะคะ ถ้าเวลานำนิดนึงนำเนาะค่ะ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube หรือว่าทางหน้า Facebook ก็ตามนะคะ น่ารักน่ารักนะคะพี่น้อง มีแต่แต่เว้าม่วนๆนะคะ ให้กำลังใจกันรัวๆเลยเนาะค่ะ แอดก็สงสัยสายตาเจ้าของอยู่ดอกมันจะไปทางเขแน่แล้วล่ะนะคะ เอามันไปเขียนข้องบัดนี้
ที่จริงเราเห็นด้วยใจ เห็นด้วยใจ รู้ด้วยใจนั่นเอง ความสุขเกิดรู้ด้วยใจความทุกข์เกิดรู้ด้วยใจ กุศลอกุศลเกิดรู้ด้วยใจ ร่างกายเคลื่อนไหว
นะคะ
หยุดนิ่งร่างกายหายใจออกหายใจเข้ารู้ด้วยใจ
ฝนมืดขึ้นมาแล้วพี่น้องนะคะ เน็ตก็สีวูบวาบชัดบ่น้อค่ะทางพุ่นเนาะค่ะ ชัดบ่น้อพี่น้องกราบขออภัยเด้อค่ะ มันเริ่มจะแล่นแล้วล่ะเน็ตเป็นสีวูบวาบจักหน่อยกับแอดซูนมันดูนี่ล่ะเนาะค่ะ นะคะ อ่าสำหรับรัฐบาลไทยแอดจะ ไล่สรุปอีกครั้งหนึ่งมื้อหวยออกเด้อค่ะ เห็นพี่น้องอ่าโทรเข้ามาว่าติดตามช่องทาง YouTube แอดจะสรุปเลขมื้อใดจังซี่เนาะค่ะ เอาเป็นมื้อหวยออกของทุกงวดอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่น้องไปติดตามเพราะว่าทางช่องแอดไลฟ์สดได้แล้วทางช่อง YouTube เนาะค่ะ แอดจะไลฟ์สดมื้อหวยออกเด้อค่ะพี่น้องนะคะ อ่าบ่ว่าจะเป็นหน้าเฟซเพราะว่าอ่า เอฟ ซี บางคนเพิ่นจะติดตามทางหน้าเฟซแต่บ่ได้ไปทางช่องก็จำเป็นต้องได้เฮ็ดสองเทื่อเนาะค่ะ แอดจะไลฟ์ทางช่องแล้วก็ทาง Facebook ทางเพจนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดนำเด้อค่ะอ่าบ่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องทางเพจเนาะค่ะแล้วก็หน้า Facebook เนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะซอยกันทำมาหากินเนาะค่ะพี่น้องเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันเด้อค่ะนะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันสิ่งใดดีเฮ็ดเอาโลดพี่น้องหากนอกจากเฮาจะเฮ็ดดีแล้วสิ่งดีๆจะกลับมาหาเฮาหมดคือเก่านั่นล่ะค่ะเฮาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกับไผก็สร้าง กับนกก็สร้างพี่น้องนะคะเฮาให้ใจอานกตอนนี้ เอาเศษอาหารเศษข้าวพี่น้องไปวางใส่ถาดใส่หยังยายไว้ เขามากินเขาได้อิ่มเขาก็ให้พรในใจเขาดอกค่ะ บุญนั้นเฮาก็จะได้พี่น้อง ถึงจะบ่มาเป็นตัวเป็นก้อนเป็นตอนเป็นโต มาแน่นอนพี่น้อง จงเชื่อในอานิสงส์ของความดีเด้อค่ะนะคะ มาสนองเฮาแน่นอนบ่ช้าก็เร็วพี่น้องเห็นแท้ๆล่ะนะคะ บางคนเพิ่นจะมีสโลแกน ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป ผิดพี่น้อง ทำผิดเดี๋ยวนี้เข้าคุกได้เดี๋ยวนี้นะคะ ทำความดีเห็นผลช้าแต่ก็เห็นแน่นอนเนาะค่ะ ไปสู่แนวทางเลยเนาะพี่น้องขึ้นเจ็ดนาทีแล้ว อ่า อดสาฟังก่อนเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าแอดก็ท่าเวลานะคะแอดก็เหลียวเบิ่งเวลานำอยู่เนาะค่ะถ้าเวลาดีดปั๊บแอดก็ลงตัวเลขให้พี่น้องโลดเนาะค่ะพี่น้องค่ะนะคะอ้าวไปเลยค่ะ แปดศูนย์ค่ะพี่น้อง ขอให้มาเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ อ่า เอฟ ซี เขามาติดตามแอดก็แอดจะให้ได้เนาะค่ะ รู้สึกว่าจะชนกับของน้องตาอยู่เด้นี่สี่แปดแปดสี่เนาะค่ะ
ผ่านไปเจ็ดวัน เกิดจิตรู้ขึ้นมา สองสามนาทีเนี่ยตัวเลขหลวงพ่อจำได้ไม่แม่นแล้วนะหลายสิบปี
อ่าเป็นหยังแอดคือรอฟันโค้งสุดท้ายมื้อเลขออกเพราะว่า หนึ่งแอดรอความฝันสองเลขอ่ารอเลขมีที่มานะคะแล้วก็สายด่วนช่วงอ่าหลังเที่ยงไปพี่น้องมื้อนั้นเพิ่นให้มา สิบเจ็ดกับสิบเก้าเด้ค่ะนะคะสิบเจ็ดกับสิบเก้ามี เอฟ ซี ขอขออีกแน่เด้อว่าซั่นนะคะแอดจะตามมาให้เนาะค่ะพี่น้องจะซื้อบ่ตาอ่าซื้อหรือตามบ่ตามอันนั้นมันขึ้นอยู่กับพี่น้องเนาะค่ะอ่าบางคนเพิ่นก็ขอมาพี่น้องฟังไว้ก็ได้หรือว่าพี่น้องมักพี่น้องจะเอาไปตามก็ได้นะคะ ก็ คิดเบิ่งดีๆเนาะค่ะก่อนจะลงทุนเงินคำหายากเนาะพี่น้องเนาะนะคะค่ะไปสู่สามตัวหางเดียวเลยเนาะค่ะ สามตัวหางเดียว
คิดว่าจะทำยังไงถึงจะเกิดจิตรู้
ตัดเอานำเด้อพี่น้อง เจ็ดสาม
ทำอย่างนี้
แปดสาม
รู้ไหมไม่เกิดทำอย่างนี้จะรู้
มื้อนี้ล่ะค่ะตัดเอาวนกันอยู่ในนี่นะเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่เขามารับชมอ่ามาให้กำลังใจแอดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อยู่ไห้อยู่หน้าแมงวันก็จะหลายจักน้อยมันไก่คอกหมูเพิ่นนำ เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ